ศึกหนักกว่านี้บก.ก็เจอมาแล้ว ชูแบบไม่เต็มใจเลย
คลิปนี้นะครับบก.ขอวิเคราะห์นะครับรถบก.เองครับเขาไผ่ครับ จังหวัดชลบุรีนะครับว่าขึ้นเนินนี้ไม่ได้นะครับ เดือนเมษายน 2564 ครับประมาณคล้อยๆปลายเดือนหน่อยนะครับฝนตกนะครับเป็นหน้าร้อนที่ฝนตกนะครับ เนินนี้เคยขึ้นได้นะครับแต่ปีนี้บอกตรงๆว่า ยากนะครับแล้วก็สุดความสามารถรถของบก.จริงๆนะครับ หลายคันก็ยังขึ้นได้อยู่นะครับอย่างเฮียแอดนี่แรปเตอร์สีขาวขึ้นได้นะครับรถเฮียลอยขึ้นได้นะครับรถของพี่แหลมก็ขึ้นได้นะครับรถบก.นี่บอกตรง ปีนี้ขึ้นไม่ได้ครับเพราะว่า1นะครับร่องมีการบิดตัวแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับฝนตกอันนี้เพิ่งหยุดตกนะครับก็ยังปรอยๆอยู่นะครับ ลองตัดสินใจขึ้นนะครับก่อนหน้านี้นี่ก็มีเฮียลอยขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากรถจี๊ปนะครับดิฟหน้าดิฟหลังนะครับแล้วก็รถของพี่แหลม นะครับก็ขึ้นของบก.ขึ้นเป็นคันที่3นะครับสรุปนี่ครับขึ้นไม่ได้ นะครับ ความสูงของยางอันนี้ก็ประมาณ standard ครับ265 70 R16 นะครับหรือก็ความสูงประมาณเรายางเบอร์31ครับ สไตล์ส่วนตัวบก.นะครับ เวลาเล่นรถออฟโรดนะครับ สังเกตได้นะครับ จะหลีกเลี่ยงการกระแทกนะครับถ้าเดินด้วยกำลังรถยนต์แล้วก็ล้อเริ่มปั่นแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่จะไม่มีการกระแทกมากนักนะครับ ระบบการให้ตัวนะครับแม้นคันนี้จะยก2นิ้วช่วงล่างไอรอนแมนมานะครับถ้าเปรียบเทียบกับรถเฮียแอดคันแรปเตอร์สีขาวเนี่ยนะครับ อันนั้นยาง35แล้วก็ช่วงล่างเดิมช่วงล่างของแรปเตอร์เขาให้ตัวได้ดีกว่าความยืดหยุ่นนะครับเขากระแทกขึ้นไปนี้รู้สึกว่ามันยังมีความนุ่มนวล นะครับมีความนุ่มนวลในการสู้ส่วนของบก.นี้ถ้ากระแทกเข้าไปมีความรู้สึกว่า มันยังห่างชั้นกับแรปเตอร์ค่อนข้างที่จะมากนะครับแล้วก็ เป็นคนที่ไม่ชอบเล่นรถออฟโรดแบบกระแทกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนินนี้ก็คือพยายามเดินขึ้นหาเหลี่ยมหาล่องนะครับเนินเพราะถ้ากระแทกนะครับมันจะมีลักษณะของ การกระเด้งนะครับการบิดตัวยุบตัวหนึ่งเราเดินทางมาไกลมาจากเชียงใหม่ที่นี่ชลบุรี นะครับก็ต้องการ save รถนะครับไม่อยากจะขึ้นรถสไลด์กลับพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ต้องการถนอมตัวรถด้วยนะครับ พยายามนะครับถ้าทุกท่านเป็นแฟนคลับบก.นะครับจะเห็นนะครับสไตล์การขับรถออฟโรดบก.นี้จะค่อยๆเดินนะครับ อาจจะเดินด้วย 4 Low Traction Control นะครับอาจจะเดินด้วย 4L Traction Control 4L Diff Lock นะครับจะลองหมดนะครับลอง บางครั้งลองจากจุดหยุดนิ่งบางครั้งลองจาก ถอยหลังแล้วก็เริ่มต้นใหม่มาลองนะครับปัญหาก็คือนะครับ traction control เนี่ยนะครับถ้ามันเจอดินลื่นๆกับ4 slow เนี่ย มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับมันมีความหนืดเกินไปนะครับ traction control 4L จะสู้ได้ดีใน revo หรือ Fortuner เนี่ยก็อยู่ในโหมดของ ดินที่ค่อนข้างแห้งแข็งนะครับ มันจะสู้ได้นะแต่ถ้ามีความลื่นของน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับและยิ่งเนินเขาไผ่เนินนี้นะครับเป็นดินทรายล้วน นะแข็งแต่ก็มีถ้าแตะมากๆมันก็ปั่นและยุบตัวนะครับมันไม่ใช่ดินแข็งอย่างนี้ traction ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับมันไม่ใช่ทางเรียบด้วยนะครับแล้วเนินนี้นะครับเป็นเนินที่บอกตรงๆว่า ค่อนข้างเสียวเห็นอย่างนี้ไม่เท่าไหร่นะครับไปยืนคาอยู่ตรงนั้นนะครับมีเสียวนะครับถ้ามีกระแทกขึ้นไปส่งขึ้นไปนะครับผมบอกตรงๆว่าบก.ไม่ใช่คนกล้าขนาดนั้นนะครับ อย่างเฮียวิรัตเนี่ยแรปเตอร์สีเทาเดี๋ยวให้ดูอันนั้นเขากล้ามากกว่า นะครับเขาโอ้โหเห็นเขาส่งเขากระแทกแล้วโอ้โหนะครับ ยอมใจผมต้องบอกว่ายอมใจบก.ไม่ได้เป็นคนที่กล้าขนาดนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับพูดตรงๆกระเป๋าไม่เท่ากันด้วยนะครับกระเป๋าก็คือกระเป๋าเงินนะครับแหมถ้าเฮียเขากระเป๋าเยอะเขาก็กล้าแลกกล้าอะไรนะครับของตกแต่งเขามีนะครับซ่อมบำรุงเขามีนะครับผมเองก็ ไม่อยากจะกลับมาแล้วซ่อมบำรุงรถยนต์หนักอะไรขนาดนั้นนะครับแต่เขากล้าแลกกันนะครับแต่บางคันนี่มาด้วยความนุ่มนวลดีๆเลยอย่างแรปเตอร์นี่ผมเห็นแล้วทึ่งนะครับทึ่งแล้วก็ชมยิ่งกับผสมกับยาง35ด้วยแล้วมันมีสูตรผสมความลงตัวเลยของผมเบอร์บก.นี้ยางเบอร์31เห็นไหมครับว่ามันสุดความสามารถแล้วพอไต่ๆขึ้นไปเนี่ยไม่ว่าจะลองกี่รอบนะครับพอมันแขวนปุ๊บ มันก็ติดอกติดกระโปงติดนู่นติดนี่นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะดันได้แล้วนะครับ ถามว่าทำไมบก.ไม่ไปใส่ยางให้มันใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้าใส่ยางใหญ่กว่านี้ผมก็ไม่ใช่เป็นตัวแทนของรถ standard นะครับผมก็ยังอยากให้รถของผมนี่ความสูงเท่ากับ ยางของผู้ใช้งานทั่วๆไปซื้อ 4x4 จากโชว์รูมมาเนี่ย เป็นแม็ก18ความสูงของตัวนี้กับ แม็กที่มาจากโชว์รูมเท่ากันนะครับนะ265นี้70นะครับ R16 นะครับไม่ใช่75ด้วยนะครับเป็นความสูง70นะครับก็ระยะเท่ากับโชว์รูม ก็ต้องการเป็นตัวแทนว่า อันนี้คือรถโชว์รูมถ้าบก.ไปทางไหนได้รถโชว์รูมก็ไปได้ นะครับไปไม่ได้ก็ Winch นะครับถ้าโอ้โหมันล่องลึกเกินกว่านี้แสดงว่าทางตรงนั้นยากเกินกว่ารถ standard รถระดับประเภทนี้แล้วนะครับต้องขยับยาง นะครับถ้าอย่างบก.เอา Sport Rider มาโอเคอนาคตอาจจะขยับเป็นยาง33ประมาณนี้นะครับก็ต้องคราวนี้ก็ต้องหันไปมองคณะที่เราจัดทัวร์จัดคาราวานว่าโอ้โหเรารอดอยู่คันเดียวคนอื่นติดหมดนะครับเพราะผู้นำใส่ยางโต นะครับมันก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนผมเอารถคันนี้เป็นแบบนะครับถ้ารถผม
ยอมใจบกจริง
ไปได้ง่ายแสดงคันอื่นก็ไปได้ง่ายนะครับถ้ารถผมโอ้โหไปลำบากเหลือเกินถึงขั้นต้อง winch แสดงว่าคันอื่นนี้ก็ต้องอาจจะต้อง winch เพราะความสูงของยางนี้มันก็คือ standard นั่นเองนะครับอันนี้คือ วัตถุประสงค์ของผมนะครับ ก็ยังไม่อยากที่จะแบกยางใหญ่ขึ้นไปนะครับแต่หลายท่านก็เริ่มแบกยางใหญ่แล้วอย่างเฮียวิรัตเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะก็ Rocco เหมือนกันขึ้นไม่ได้นะครับก็ยางก็ใหญ่กว่าผมอยู่เบอร์หนึ่งนะครับแต่ยังไงก็
บกจะขุดหลุมไปถึงไหนอะ
สู้กับยาง 35ไม่ได้นะครับจบทริปนี้เฮียวิรัตก็เห็นว่าไป up เป็นยาง 35 แล้วนะครับสรุปเฮียแอดยาง35เฮียวิรัตยาง35ช่างอ้วนตอนนี้ก็ไปยาง35แล้วนะครับถามว่าบก.จะ
ไปฝั่งซ้ายเลยบก
up ยางขึ้นไหมก็คงตอบว่าไม่ นะครับเพราะว่า อยากจะเป็นตัวแทนรถยนต์ยางประเภทนี้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็น Sport Rider ก็อาจจะมีการ up size นิดหน่อยนะครับอาจจะไป32 33ให้มันสูงกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้ของรถบ้านบก.นี้ยางเบอร์31หมดเลย นะครับ อ่ะนี่ก็คือคลิปเขาไผ่ครับวันนี้ ยอมแพ้ครับขึ้นไม่ได้นะครับ ขึ้นไม่ได้ขึ้นกี่ take เนี่ยฮะเวลาทั้งหมดเนี่ย8นาทีกว่านะครับสู้กันจนยอมนะครับสังเกตแต่ละครั้งก็ไม่ได้ take กระแทกนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการให้รถช้ำบาดเจ็บนะครับมันไปไม่ได้เราก็ยอมนะยอมก็ขึ้นทางสายกลางดีกว่าทางนี้ก็ชิวๆครับ 4x4 ข้างไหนก็ขึ้นได้ นะครับเป็นทางบายพาสนะครับก็ ใครจะว่าเราหน่อมแนมหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ฝากไว้นะครับไว้มาแก้แค้นนะครับไม่จำเป็นต้องไปให้ถึงนะครับไปไม่ได้ก็กลับบ้านครับ
ขึ้นเองด้วยนะไม่บอกลายด้วยนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห
สุดยอด
โอ้โห ไหน ล้อหลังมันตกก่อนนะ
โอ้โอ้โอ้ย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 
เกาะซ้ายให้ได้เนี่ยตั้งลำใหม่เลยถอยลงไปอีก ถอยลงไปอีกเอาตรงๆเลยแกนเนี่ยลองขี่ขาไปให้เกาะซ้ายให้ได้
ฐานล้อมันไม่ใหญ่นะ
พอเมื่อกี้ยกนิดหนึ่งนะ
สนับสนุนโดย 4x4 Passion Garage ผู้แทนจำหน่ายอุปกรณ์ออฟโรดแบรนด์ TJM อย่างเป็นทางการ ผู้แทนจำหน่ายฝาปิดกระบะสไลด์ม้วน Mountain Top ในจังหวัดสงขลา งาน service น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตัวแทนจำหน่ายโมตุลจังหวัดสงขลา